สวัสดีครับ สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูยะลาที่เคารพทุกท่าน กระผมนายโชคดีคลังจันทร์ประธานสหกรณ์ออมทรัพย์ครูยะลาจำกัด และในนามของทีมสหกรณ์มั่นคง ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านสมาชิกอีกครั้งหนึ่งที่ได้มอบความไว้วางใจ ให้กับผมได้เป็นประธานบริหารสหกรณ์อีกวาระหนึ่ง และได้ไว้วางใจให้กับทีมสหกรณ์มั่นคง เกินกว่ากึ่งหนึ่งทำให้การบริหารได้มีเอกภาพ ก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ผมขออนุญาตกราบเรียนนิดนึงว่าเป็นที่น่าเสียดายว่าในวันประชุมใหญ่นั้น โครงการที่นำเสนอที่เป็นประโยชน์กับสมาชิก ก็มีผู้เสนอตัดโครงการ เช่น โครงการอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ ที่ปล่อยให้กู้คนละไม่เกิน สองแสน บาท แล้วก็ดอกเบี้ย สามจุดห้า ปรากฏว่าในที่ชุมใหญ่เสนอตัดนะฮะ เลยก็ไม่สามารถจะดำเนินการได้ และโครงการที่สองก็คือ โครงการจัดให้ความรู้แก่สมาชิก โดยที่สมาชิกสามารถจะมาได้รับความรู้และความสนุกในในวันนั้น และก็ยังได้ค่าตอบแทนอีกท่านละ แปดร้อย บาท พร้อมค่าพาหนะอาหารเบรกฟรีหมด ก็น่าเสียดายถูกที่ชุมใหญ่ตัดนะ อันนี้ก็คิดว่าในปีต่อๆไปกับผมก็คงจะนำเสนออีกเลยครับ เพราะมันเป็นโครงการที่เป็นประโยชน์กับสมาชิก ขอให้สมาชิกได้มานั่งในที่ประชุมกันเยอะๆ เพื่อจะได้ช่วยกันตัดสินใจนะ ทีนี้สำหรับโครงการลดดอกเบี้ยเงินกู้ และก็เพิ่มดอกเบี้ยเงินฝาก ก็ผมขอกราบเรียนอย่างนี้นะครับว่าการลดดอกเบี้ยเงินกู้กับการเพิ่มดอกเบี้ยเงินฝากนะ ปกติตามโครงการก็จะเริ่มหนึ่งมีนา แต่ก็ต้องขออนุญาตสมาชิกจริงๆว่าขอชะลอเพื่อรอดู รอดูอะไรครับ รอดูว่า หนึ่งตัวแปร ตัวแปรที่จะทำให้โครงการนี้จะกระทบกับสมาชิกไหม เช่นตัวแปรที่หนึ่งก็ขออนุญาตดูไปสักระยะก่อนว่าสมาชิกของเราอ่ะเสียชีวิตเยอะไหม ถ้าเหมือนกับปีที่แล้วถ้าเสียชีวิตเยอะ ศพละหรือรายละ หกแสน บาท มันทำให้เป็นการเพิ่มค่าใช้จ่าย เมื่อเพิ่มค่าใช้จ่ายพอเราลดดอกเบี้ยเงินกู้ รายรับเราน้อยลง แต่รายจ่ายเรามากขึ้น มันจะมีผลกระทบกับสมาชิกตอนวันสิ้นปี เงินปันผลจะได้รับน้อย ตัวแปรที่สองก็คือ จะขออนุญาตดูนิดนึงว่าสถาบันการเงินที่สหกรณ์ไปกู้มา หกพัน ล้านบาทว่าเขาขึ้นดอกเบี้ยเงินกู้ไหมถ้าเขาขึ้นดอกเบี้ยเงินกู้อันนั้นแหละครับเท่ากับว่าเราเพิ่มรายจ่ายเมื่อเราเพิ่มรายจ่ายเราลดดอกเบี้ย รายรับน้อยแต่รายจ่ายเพิ่ม มันก็จะทำให้กระทบกับสมาชิกตอนวันสิ้นปี ตอนที่จัดสรรกำไรสุทธิ ก็เลยก็ต้องขออนุญาตดูสักนิดนึงก่อนนะ ตัวแปรที่สามสมาชิกที่เคารพครับที่น่ากังวลที่สุดก็คือชมรม อย่างปีที่แล้วหน่วยหักของชมรมเยอะมากเนื่องจากสมาชิกเสียชีวิตเยอะแต่ถึงอย่างไรก็ตามถึงแม้จะหักมากแต่ก็ยังดีกว่าประกันชีวิตถ้าประกันชีวิตจะเสียมากกว่านี้อีกนะทีนี้ตัวแปรนี้นะครับตัวแปรที่สามก็เป็นตัวที่น่ากังวลว่าสมาชิกจะเสียชีวิตมากน้อยแค่ไหนถ้าเสียชีวิตมากหน่วยหักของชมรมมากอีกก็ ทำให้สมาชิกถูกหักปันผลเยอะ พอถูกหักเยอะสมาชิกก็เดือดร้อนอีกเพราะนั้นผมจึงขออนุญาตนำเรียนว่าเฉพาะสองโครงการนี้ขออนุญาตชะลอไว้อีกสักนิดหนึ่งก่อนนะเพื่อรอดูผลว่าตัวแปรทั้งสามตัวแปรนี้จะมีผลกระทบทำให้สมาชิกเดือดร้อนตอนวันปันผลหรือไม่นะผมจึงขออนุญาตกราบเรียนให้สมาชิกได้ทราบโดยดีทั่วกันนะ สมาชิกครับสำหรับโครงการรวมหนี้ นะเป็นการรวมหนี้ภายในสหกรณ์ไม่ใช่รวมหนี้ภายนอกนะรวมหนี้ภายใน ผมขออนุญาตกราบเรียนว่าโครงการนี้มีแน่นอนก็จะเริ่ม ให้ยื่นโครงการนี้ตั้งแต่วันที่ห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจนถึงวันที่สามสิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดอันนี้สมาชิกสามารถที่จะมายื่นกู้ได้โครงการรวมหนี้นะทีนี้ในโครงการรวมหนี้นี้ก็หมายความว่า สมาชิกมารวมหนี้แล้ว สหกรณ์ก็จะให้เพิ่มเงินกู้ให้รายละไม่เกิน หนึ่งแสน บาทขึ้นอยู่กับว่าพอรวมแล้วเงินของท่านเหลือมากน้อยแค่ไหนถ้าเหลือมากก็จะได้รับเงินกู้ไปไม่เกิน หนึ่งแสน บาทรวมหนี้แล้วได้รับเงินกู้อีก หนึ่งแสน บาทแต่คนที่มีเงินเหลือน้อยก็ต้องได้รับน้อยไม่กี่หมื่นนะครับทีนี้ในการรวมหนี้นี้ใช้ คนที่มีหนี้เกินหกล้านบาทก็สามารถมารวมได้แต่ไม่ได้รับส่วนกู้นี้ หนึ่งแสน บาทนี้จะไม่ได้รับนะคนที่มีหนี้เกินกว่าหกล้านบาทนะครับ ต่อไปก็คือ ผู้ที่จะมารวมหนี้ได้ต้องมี หนี้ สามัญและหนี้พิเศษรวมกันต้องมากกว่าหนึ่งสัญญานะครับต้องมากกว่าหนึ่งสัญญาถึงจะมารวมได้นะ ในการรวมสหกรณ์จะคิดให้งวดขยายออกให้มากกว่านี้คือสามร้อยหกสิบงวดอัตราดอกเบี้ยก็เหมือนเดิมคือ ห้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ สมาชิกสามารถมารับคำขอกู้หรือดาวน์โหลดคำคำขอกู้ได้นะ ตั้งแต่วันที่สามมีนา สามารถดาวน์โหลดได้เลยถ้าให้ดีแล้วสมาชิกมา ฝ่ายสินเชื่อในวันที่สามกับที่สี่เพื่อให้เขาได้คำนวณดูว่าได้เท่าไหร่พอวันที่ห้าท่านมายื่นสามารถรับสัญญาไปได้เลยนะก็จะได้รวดเร็วขึ้นนะครับผมจึงขออนุญาตนำเรียนว่าโครงการที่นำเสนอสมาชิกนะโครงการรวมหนี้มีแน่นอนครับผมจึงขออนุญาตกราบเรียนให้สมาชิกได้รับทราบโดยทั่วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ